านอันไข่เนี่ยนะบ่มีแห้งบ่
แก้วได้ยินข่าวว่า
มองไหนอีกจ้า ปวดมองไหนอีกเจ้าหวาน
สิงหากับหวานใจแต่งงานกัน
โอ้ยบังเจ้าหวาน
แก้วก็เลยพามาเบิงว่าสิเป็นความจริงบ่
ขานุ่มๆเจ้าหวาน
ได้ยินบ่เสียงจูจีจูจีอยู่นั่นน่ะ
โอ้ ย ทำให้เป็นสิงหา
เว้าจังใดก็บ่ฟัง
เป็นสิงหาเกร็งก็หวาน
คิดน้ำเข้าบ่มียานเดิมสมสารเข้ามาสู่
หวาน
ไขประตูเข้าสู่บ้านใจสถานวันสู่
พี่กับปวดด้วยกันเจ้าหวาน มีไปจ้า
ความมึงห่วงคือไฟหอนใจมันห่วงอาวรมันลุ่มโลนคือไฟ
จ้า ตอนรับแขกหลายมันมันเมื่อยหวานเนาะ
จี
มีความสุขว่าเจ้าหวานโอ้ยไปเป็นสูงหลายี
เห็นเขาม โนคู่สอนมานอนข้างเป็นคู่เคี
เจ้าหวาน มีแต่หักเนาะเมียของพี่
ยงมันนี่ลีแก้ว โอ้ ปาดฟ้าพาเปียง
หวานจ้า
อยากห้องกรีดให้ลืมตัวเกิดสงครามชิงผัวแน่นอนในวัน
มีความสุขว่าเจ้าหวาน
นี้
โอ้ย
ใจบ่มีสติตั้งรวมพลังวิ่งเข้าใส่
จะมันเสียง ออดอ่อน อชอชอแล้วดีเนาะหวานของพี่เจ้าหวาน
เขาเป็นไผคือหนาดาน
หวานมีความสุขนี่จ้าพี่สิงหา
ให้จ่าตานดอกว่ามา
โอ้ยหวาน จะถึงหาอยากนะ
อย่างละพี่สิงหา
นี่นะ
นี่ก็อยากนั่นน่ะเนาะมีความ
อย่างละบอกหวานมาที่ละ
แก้วทาเดี๋ยวนี้ก้อนแก้ว สิงหา
อยากมากัน
สิงหาคะ
อยาก อยากบักษาเลยใช่ไหม
นี่เธอ
พี่สิงหา อีกระเทยคนนี้มันเป็นไผ มันโมโหว่าเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่ผัวเมียเขาจะมีความสุขกันนี่เธอ
เป็นอย่างเธอ
เธอเป็นไผเธอบังอาจมาขัดขวางเวลาที่ฉันกำลังมีความสุขเธอรู้ว่าฉันนี่เป็นไผ
เธอเป็นไผ อ๋อ นั่งหวานใจแม่นบ่
แม่ละยะ
ฉันเคยได้ยินข่าวเธอ สิงหาบอกบอกกับเธอบอกว่าฉันเป็นไผ เชื่อ หน้าตาก็ออกจะสวยงดงามแต่หาผู้ชายบ่ได้ชอบแย่งผัวคนอื่น
แน่นอน
หยุดก็นั่งหน้าดานสังหารมาเฮ็ดหน้าใหญ่ เชื่อ เตี้ยกะเตี้ย ความสวยยังบ่สู่ฉัน เธอเป็นไพ่บ่รับรู้ผู้เมียเขาเขาอยู่นะ
กูบ่สนเว้ย
ฟังก่อนค่ะ ฉันเป็นผู้ทรงคำน้ำเงินซอยสิงหาอย่ามาจ่าคำขมอย่าคมข้อลงติดพื้น อย่ามาฝืนใจเบาให้แย่งเงากระโจกแวน เชื่อ หน้าแสลนคือหัวเข่าคำเบาบ่มวนหู เชื่อ ฟังดูนี่ กูสิบอกให้ฮู้ว่าแม่นกูให้คนเสียกูเป็นเมียสิงหาตั้งแต่โดนนั้นแล้ว ทั้งตึกแถวฉันซื้อให้เอาแนวได้ได้ทุกอย่างได้ยินบ่มึงมึงเห็นสันกูบ่เนี่ย มือที่สามบ่เกี่ยวของฉันขอลองให้ด่วนนี้ อีเวนเอ่ยเชอะ หวานใจอีสาวคาเฟ่ตกอับ